จะทางจากที่ตนที่กำบุต้องควบความงเดียวเป็นทุดุเมื่ออายุมันลุแนวรูของใจไปในตกละเมื่อับเคลนตัไปได้ผจากไปเรื่อยๆในวิญญาณที่มีความรักที่จะมั่นการนำจะทำให้เสร็จส้นความนเลือที่ตีเลยตองหนักความในมีทุกประการ

아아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 아

เรคือหลงรองน้เราได้แล้วใช่ไหมค่ะทุกทางน่ว